Audio Jungle.
ช่องแห่งการชื่นชอบคนรักฟุตบอลและการทายผลรวมใจกันของแฟนคลับรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ทีเด็ดเบอร์แปดไม่ได้เก่งครับไม่ได้แม่นจากการ คาดการณ์ในแต่ละคลิปผมรวมสถิติแล้วอ่านข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลรวมจากแฟนคลับจากแต่ละทีมซึ่งก็มีมั่งไม่มีมั่งจากทีมที่ไม่มีผมก็ได้โอกาสศึกษา
Audio Jungle.
จากทีมนั้นมาวิเคราะห์กันครับแต่หลักๆแล้วทีเด็ดเบอร์แปดเนี่ยชอบในเรื่องของการเชียร์ทีมที่ชอบมากกว่าครับรบกวนแฟนๆฟุตบอลร่วมลงทัศนคติในทีมที่ชอบลงข้อมูลทีมแล้วมาร่วมเชียร์ไปด้วยกันครับสวัสดีครับพบกับช่องทีเด็ดเบอร์แปดในวันที่
Audio Jungle.
ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับระหว่างเจ้าบ้านบียาเรอัลพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเวลาตีสองตรงนะครับมารับฟังทัศนคติของเจ้าบ้านและทีมเยือนกันดีกว่าทัศนะในเกมนี้เนี่ยบียาเรอัลผลงานโดยรวมในภาพช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องถือว่าทำผลงานได้ไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเกมสิบเกมหลังสุดเนี่ยในทุกรายการที่ลงเล่นนั้นพวกเขาเก็บชัยมาได้เพียงแค่ห้าเกมเท่านั้นครับขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดูแผ่วลงไปจากในช่วงก่อนหน้านี้อยู่พอสมควรเหมือนเลยเหมือนกันครับเพราะสิบเกมหลังสุดในทุกรายการที่ลงเล่นนั้นพวกเขาก็เก็บชัยมาได้เพียงแค่ห้าเกมเท่านั้นเช่นเดียวกันแต่มองว่าก็ไม่ได้ถึงกับดูแย่อะไรครับเพราะว่าในช่วงท้ายฤดูกาลนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองพวกเขาไม่มีอะไรที่ต้องลุ้นแล้วและได้มีการ rotation นักเตะในบางเกมและเกมนัดชิงนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองพวกเขาจะต้องมาชิงกับทางด้านทีมจากสเปนบียาเรอัลก็มองว่าไม่น่าจะถึงกับเป็นดูงานที่ยากอะไรครับเพราะถ้าวัดกันดูจากในเรื่องของศักยภาพและขุมกำลังตัวผู้เล่นโดยภาพรวมของทั้งสองทีมนั้นก็ดูยังค่อนข้างที่จะเชื่อใจกับทางด้านทีมจากเกาะอังกฤษอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยังค่อนข้างดูแกร่งกว่าและดูเหนือกว่าอยู่มากกว่าครับทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นฝ่ายเก็บชัยและคว้าแชมป์ได้ในเวลาขออภัยครับคว้าแชมป์ในเวลาได้ในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่าเกมนี้เห็นค่าว่าควรเลือกเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมาะสมกว่าครับ